ฟังมาเด้อคุณยายว่าจังได๋ก็ถูกแน่นอน
เพิ่นอวยพรให้หมดทุกคนที่ฝากเงินมาซื้อบ้านให้เพิ่นโอ้ยอวยมวนคือหยังตัวอวยพรอืม
อืม ครับผม มันก็เป็นจังซี่ล่ะครับท่านผู้ชมเห็นบ่เพราะเฮาเฮ็ดเรื่องดีๆขึ้นไปก็มีแต่คนอวยพรขนาดเพิ่นเป็นพระภูมิเจ้าที่เพิ่นยังอวยพรให้เฮาเนาะ
โอ้ยเพิ่นยังอวยพรให้ม่วนขนาดนี้
เฮา ได้ร่วมกันทำบุญ
บาดโปโปย โปยใบอัน
ใบเงินใบทอง
เงินใบทอง
กระดาษเงินกระดาษทอง
ให้ร่ำให้รวยเบิด้
โอ
ทุกคน
โอ้แสดงว่า FC ช่องสตาร์ดาชาแนลก็ไอสตาร์นี่ต้องมีแต่ผู้ร่ำรวยที่สันงวดนี่เนาะคุณยายเนาะ
โอ้ย โทษ อืม รวยรวยให้รวย
โอ้สาธุสาธุนะท่านผู้ชมเนาะเอาเดี๋ยวฟังจากปากคุณยายครับเพิ่น
เอาวะอืม อืม ให้รวยเลยเพิ่นว่า อืม
ฝันดีจังไดแน่ จะมีตัวเลขให้ท่านผู้ชมหรือบ่มื้อนี้ก็รอถ้าฟังเบิ่งครับ ถ้าได้คุณยายก็บอกว่าได้ ถ้าบ่ได้คุณยายก็จะบอกว่ารอไปก่อน
รอไปก่อนรอไปก่อน
ครับ รอไปก่อนมันบอกคุณยาย
พอเพราะว่า เอาไปให้ก่อนแล้ว เขาว่ามันถูกเด้ อืม เขาว่าถูกนะ อืม
ใช่กว่าครับ
ให้ไปก่อนถูกนะ
โอ้จัดเหรอวะ
ถูก
อันอัน
ถูกตัวที่ให้ก่อนนั่น
อืม ถ้าเบิ่งคันเขาบ่มาบอกนี่สุดยอด
แมน
อ
คือ
ื
โอ้
ม
อืมบ่
ยายบัวจัดสามใบเลยแล้วได้
ถูก อืม
โอ้คือจะเป็นเราขาด
ผมไปมื้อนี้ไปอันนี้เนาะ
โอ้ยสามศูนย์สามสาม
โอ้
ไปไหว้เจะแม่ตะเคียนหินเพิ่นเลี้ยง
แล้วได้ครบเลย ไปหามาแต่หมองได้หลาย
อืม
เพิ่นลงแม่ท่อนเพิ่นก็คล้ายๆคือคุณยายบอกเลยเ
ยาย
น่ะ
พิ่นเฮ็ดขึ้นจังซี่แหม
น่ะ
จังซี่
อยู่นี่เข้ามา
โอ้มือมือข้างนี่จังซี่นี่
น่ะ
บ่ได้จักบ่มี
บ่แม่น
โอ้
จักคนเลย
จังซี่เนาะจังซี่ เออจังซี่นี่
อืม
อันนี้
โอ้
จังซี่นี่ท่านผู้ชมเอาเอาเอาหันมาเบิ่ง
น่ะ อืม
เอ้า
นี่พระเที่ยงจะสอนให้เบิ่งนี่
ก็มีส่วน
เออๆ
นี่จะเป็นจังซี่ครับ
ในสามศูนย์สามนี่เนาะ
อืมมีส่วน
แม่น
ใช่เลยนี่
ตัวนี้จะเป็นจังซี่
ใช
นี่นี่ไปก่ลมอยู่นี่
ตัวนี้จะเป็นจังซี่
เหล็ก
เออ นี่ไปกลมอยู่เนี่ย
ครับมือซ้ายเพิ่นจะอยู่จังซี่มือขวาจังซี่
อืม
โอ้
บัก
ที่
อย่าง
สามตานั่นว่า
เจ้าแม่ตะเคียนหินมาบอก
เนาะ
สามตานั่นว่า ถ้าผมบ่มาบอกอีก แน่นอน ตัวผมให้น่ะ
อืม
ตัวผมให้ยายแปลยายก็เก่ง
โอ้ยายก็เก่ง
มันว่า มัน
ทายเอาแบบ
โอ้คุณยาย
มันว่า
ลอตเตอรี่นั่นพอเทื่อง
อัน บักสามตาน่ะเพิ่น
ร้านนะ
อืม
ใส่มันมาบอก
อืม
เห็นบ่ปุ๊บให้ มาดูสามตาหน่อยเพิ่นว่า
ดู
ยายเคยเห็นบ่เพิ่นว่า
บอกว่าบอกมาผมยังอยากหัวอยู่เนาะเอาสาม
อืมยายก็ยังหัวขวนมันติเนาะ
เอาตาที่สามมาอ่างคุณยาย
โอ้ย
ค่ะ
อืม
บ่ได้หัวขวนเพิ่นดอกหัวขวนคุณยายว่าคุณยายเป็นหยังบ่ย้านว่าซั่นดอก
อีหยังอีก
อืม
เพิ่นมาหาปานนั้น
ก็ซื้ออะไรที่แห้งแต่
ยายก็บ่ย้านมา
แม่นบ่
หน้าหลังเลยอ่ะ
ยืนมายืนทั้งข้าง
โอ
เบิ่งคักแล้วบ่มัน
้โอ้ตาย คุณไปเหมาหมดเลยนะ
อ๋อ
โอ้ย
เพิ่นว่าซ่องเมืองคัก
คะเนี่ย
กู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 ก็อยากหัวตามึง
แล้วบ่
อืมสี่สี่สาม
เพิ่นว่า หัวทำหัวทำไมมันว่ามันเว้าไทยเขมรมันเว้าไทยสัตว์อืมหัวเราะทำไมล่ะยายเพิ่นว่า
ครับ
อันอันได้อยู่หมองใดอะไรเนี่ยอันใบกระดาษ
อืม โอ้ยกูจะหัวตามึงล่ะมันเหลืองเพิ่นว่า
อยู่ในเมือง บ่
ม่นๆติล่ะ
ที่ใบเดียว
อืม มันบ่คือตาเฮาเด้
ครับ
อืม
เอาแก้วแม่มาแหน่
อืม โอ้ย
โอ้เมื่อคืนนี่เพิ่นมาหาอีกแม่นบอกคุณยายมาอีกแม่นบ่
มา เพิ่นใส่หลานเพิ่นมาโปรย
หลานเพิ่นมาโปรยกระดาษเงินกระดาษทองเพิ่นว่า
อยู่เบิ่นๆโอ้ย
แต่โปรย
หลายแฮงก็ว่าไปหาเบิดซุคน
ร้านอยู่เมืองอุบลก็ว่าได้ตังค์เยอะนะ
ครับ
อืมอืม
จะบอกให้
ฮะ
รวยได้ตังค์เยอะนะยาย
อืม อืม
แม่นบอกเพิ่นว่าจังซี่บ่ป้า
เพิ่นว่า
อันหลานหน่อย
แม่น
อืม
ที่เคยบอกสื่อ
เพิ่นสี่ใส่สามศูนย์สาม
บักน้อยๆ
บอกแม่นแม่นเลยนะ
โอ
บอกแม่นเด้
้โอ้จำได้แล้วจำได้แล้ว
อย่าไปซื้อตัวอื่นเลยเพิ่นว่า
ค่ะ
จำได้แล้วผมได้ยินป้าบอกให้ฟังเนี่ยหลานคุณคุณป้าแม่นบ่
ที่ร้านหน่อย
แม่น
อ๋อว่าวันงวดนี้คุณยายจะได้ตังค์เยอะเลย
เว้ย
ไอ้พี่
ประมาณนี้
เยอะ
สาวนี่เอื้อผู้นี้แม่นบ่ให้เพิ่นไปเลี้ยงเพราะ
ไปเลี้ยงเพิ่นอยู่เมือง
ครับ
ว่าทั้งนี้ยากทั้งบ้าน
อุบล
ให้เพิ่นไปอยู่เอามาดูสิยายเขียนอะไรเพิ่นว่าถามยาย
คันเว้าแม่นแท้เดะ อืม
ยายก็เขียนตัวละสามร้อยสี่ร้อยที่ละนั่นน่ะก็ได้
อืม
โอ้ได้ตังค์เยอะนะนี่แม่มันไปทำงาน ถ้าแม่มาบอกแม่ด้วยนะได้ตังค์เยอะ
ตัวนี้บ่
นี่
ตัวนี้
นี่แหละสองตัว
ค่ะสามศูนย์สามนี่แหละค่ะ
ตัวนี้แหละ
อ๋อสามศูนย์สาม
สามสาม
ใช่
บ่ป้า
ศูนย์ศูนย์กับ
ค่ะ
เราจะเขียนใบสามศูนย์ศูนย์กับสามศูนย์สาม
ศูนย์สามสาม นี่แหละสองกลุ่มนี่ ไม่บอก อืมอืม
เอาใหม่คุณยาย
มันจะถูก
ผมว่าได้ได้ยินหนึ่งหัน
แต่ว่าร้านนั่นเพิ่นก็ได้ปากกามาดินสอมาเขียนเป็นเลขศูนย์นะศูนย์แล้วก็
อืม
ถามมือมาหันหวย
ขีดแล้วก็ศูนย์
อื
ออกอะไรบอกยายหนู
อืม
ม
ศูนย์เพิ่นว่า
รู้
ถ้าถ้าเป๋ามันจะศูนย์ศูนย์นะยายคุณว่า
บักแน่นอน
โอ้
อืม
อ้าวมันคือว่าเนี่ยนี่
ถ้าเป๋าจะเป็นศูนย์ศูนย์
อืม
แหละยาย
ว่านี่นี่นี่ตัวนี้
คอยกระโบฮู้เราอะ
มันว่ายายเราเขียนชื่อ
เราสอนแล้วมามือมือวันเสาร์น่ะ
สามศูนย์ศูนย์
สามศูนย์ศูนย์
อืมกับ
มือวันเสาร์น่ะ
ศูนย์โอ้สามศูนย์สามแล้ว
อ๋อสามศูนย์ศูนย์กับสามศูนย์สาม
แล้วกลับแล้วกลับ แล้วกลับกันหมดนะหมุนเพิ่นหมุน
โอ้หมุนเอาเพิ่นหมุน ครับเพิ่นหมุนเพิ่นจะหมุนแม่นอยู่ครับ
อืม นี่แหละนี่แหละ ได้ตังค์เยอะ มันมา
คันเป็นสามศูนย์ศูนย์ก็จะหมุนได้เป็น
อืม
เป็น
เป็นสามขุม
สามศูนย์สามอ๋อของคุณยายเพิ่นของคุณยายนี่เป็นสามศูนย์สามเนาะ
อีหยัง
จ้า
แต่ว่าหลานเพิ่นนั่นว่าเป็นสามศูนย์ศูนย์บ่
แม่น
บานนี้อั่นยายก็เลยว่าบ่แน่เด้อตาสามหน่วยศูนย์สามโตแล้วก็ซื้อเด้เขาว่า
โอ
อืม
ก็สื่อ้ศูนย์สามตัว
ยเนาะ
ซื้อแปลงโมนั่นได้เงินเทอละแสนนะพี่สาวแล้วคนใจ
ศูนย์สามโต อืม อืม
แต่เราซื้อแล้ว
สื่อศูนย์สามตัวโอ้ยบ่เที่ยงกับเงินแล้วครับบ่เคยเห็นบ่เคยได้ยิน
ซื้อ อะ ป่านยายก็เลยว่าซื้อสามศูนย์ศูนย์นำแน่เด้อ
ครับ
ยายเลยว่า
สามศูนย์ศูนย์สามศูนย์สามจังซี่เนาะคุณยายเนาะ
นี่แหละนี่แหละ
เพราะว่าเพิ่นมานั่งบอก
ถือ โอ้ยเพิ่นบอกเบิ่งคักแล้วบ่ยายเพิ่นว่า
บ่ถ้าพูดถึงถ่ายตัวเล็กมันบอกสิมักได้ตังค์นะ
อืม สิมัก
ได้เงินอีหลี
อืมแม่นบ่ครับป้า
โอ
ได้คือ้ได้
ย
ช่วงนะอันช่วงที่
ถ้าเพิ่นบ่สนนั่นคือบ่ได้
แม่มันดวงดวงดีๆน่ะซื้อจังไดก็ถือแม่ทั้งหน้าทั้งหลังทั้งหน้าทั้งหลัง
คันว่านั่น
ช่วงนึงน่ะช่วงอายุสอง
อืม
แม่ไม่ต้องซื้อเลยมันมา
เรียนนี่สามขวบ ในสามขวบแม่เพิ่นน่ะไปฝากโรงเรียน
มันไม่มี มันว่า
ขยามบ่มี
ยามบ่มี
โรงเรียนอัน
ครับ
อีหยังล่ะอุบลอีหยังอะเสีย
อืม
อุบลวิทย์
ห้าหมื่น
อุบลวิทย์
จับสลากบ่ได้นะอุบลอีก
อุบลวิทย์แม่นอยู่ครับ
ทุกมนต์วินนั่นแหละ
ตายตายตายแม่เพิ่นว่าอันเสียห้าหมื่นเพิ่นนะ
ถูก
จับสลากบ่ได้น้ำเขา
ตั้งแต่ยายก็ว่าถูกละ
จังไดคุณยายก็มั่นใจเต็มพันเปอร์เซ็นต์แม่นบ่
มัน มัน
บ่แม่นร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะ
หมอ
พูดถึงเนาะ
แต่ว่า
ป้าก็คิดว่ามันสิมาในโซนนี้ล่ะ
ครับกับพอเที่ยงเองก็มั่นใจอยู่หรอกท่านผู้ชมเพราะว่าเฮาได้เอาบ่ว่าจะเป็นซื้อบ้านใหม่ให้เพิ่น
ค่ะสมมติว่าหลานมันวานนะ ถ้าไม่มีไม่ถูกหรอกยายไปเลย มันจะว่ามันคน
หรือว่าเฮาก็ได้
ก็อย่าลืม
ไหว้เพิ่นจังซี่เนาะคุณยายเนาะ
เอาลูกให้ผัวเบิ่งแน่คนน่ะ
4041อย่าลืม
โอ้4041ที่เพิ่
เอาแล้วเอาให้
นั่นล่ะ
นสามตามาบอกเนาะคุณยายเนาะ
เบิ่งแน่
นั่นล่ะ
เอาเอาแต่แต่
อืม
อย่าลืมเด้อ
มาให้
เพื่อว่า
ครับผมยังจำได้อยู่ตัวนี้
เออ
อืม
4041เด้อครับท่านผู้ชม
อืม
เพราะ
อืม
อืมตัวหนึ่ง
ว่ามีคืนหนึ่งที่
อืม
เพิ่นสามตานั่นแล่นมาบอกคุณยาย
เขามาบอกว่าเป็นเลขลาง
บอกว่าเด็กล่างเนาะ
จักลางจักบนบ่ฮู้ล่ะคันคูณไว้
ครับแต่ว่าเฮาก็คันเฮาซื้อเฮาก็บ่ได้แต่ล่างอย่างเดียวเนาะคุณยายเนาะก็ซื้อทั้งบนทั้งล่างนั่นล่ะ
อืม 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 แม่น อืม ทั้งบนทั้งล่าง
ครับ เอา
อืม
ท่านผู้ชม
แบบซื้อมันซื้อแล้วสามศูนย์ศูนย์สามสามสาม
สี่ศูนย์แม่บัวจัดลอตเตอรี่
โชคดีออกไป
แม่นบ่ล่ะ
แม่น
สี่เฮาเฮาซื้ออยู่
ครับ
ไปเลย
นี่ล่ะ
จัดลอตเตอรี่ไว้แล้วสี่ศูนย์
โอ้ยว่าแม่นถูกล่ะ
โอ้ดีใจแห้งเนาะเพิ่นได้ขึ้นบ้านใหม่
สี่ศูนย์
ดีใจดีใจ
เนาะ
เอออีกตัวหนึ่ง
แฮง อืม
เอาอันนี้ว่าว่าว่าสิสบะที่ให้ว่าก็ไม่ไงว่าสิให้อะไรนะทองหยิบทองหยอดให้
ป้าบ่ได้หาเว้ย
เพิ่นยังว่าเลยล่ะ
คุณยายได้มือ
มาว่า
มาทวงอะไร
มันพูดแต่ปากเพิ่นว่า
ว่าท่านตื่นน่ะนะ
เอาคุณยายว่าสิให้เพิ่นต้องหยิบต้อง
ว่าท่านได้ตื่น
นี่นี่นี่ผู้นี่สิให้
หยอด โอ้
นี่
ป้าน้อย
อันสิให้ทองหยิบทองหยอดคุณยายสมศรีเด้อมีไงว่าก็มีไงเหียนี่ล่ะเออ
เออ
ครับ
ห้อยมือว่าแล้วมึงซื้อมาเด้อเพิ่นว่า
อืม
ครับ
อันก็มื้อเช้านี้
นั่นนั่นอีนั่นเพิ่นว่า
มึงอย่าเว้าแต่
มาหาแม่ใหญ่
อย่าพูดแต่ปากเลยว่า
แม่ใหญ่ยืน คุณยายยืนอยู่พุ่นร้านมาโปรยกระดาษเงินกระดาษทองเยี่ยงพี่ ถามว่ามันตื่นและบ่เอียนนั่นมันว่าสิ
เออ
เอาอันกันไอ้หยังก็ทองหยิบทองหยอดให้มันตื่นและบ่เพิ่นว่า
ท่องยิบท่อง
บ่ได้ซื้อให้เพิ่นซั่นบ่
ซื้อแล้วเว้าไว้ก็เป็นไงมือ
ป้าก็แล่นไปมื้อเช้าหัน
โอ้เ
ไหวสิซื้อ
คนก็ให้เงิน
พิ่นท่วง
ทอง
บัด
ก่อน
หยิบ
มาท่วง
เพิ่นท่วงก่อน
ได้ยินเฮาเว้ากัน
อืม อืม
ได้ยินเฮาเว้ากัน
โอ
อืม้
เนาะครับท่านผู้
ก็เลยว่า
คักแห้งไหน
ชมเนาะ
ก็เลยท่วง
เอาหน่อย เอาหน่อยเอามา
มันตื่นแล้ว
คัก
นั่งเงิน
บ่เอียน
อีหลี
นั่นอันยายมาให้เจ้าซื้อทองหยิบทอง
มันบ่ทันตื่นนะค่ะฝันอยู่มื้อเช้านี่ ทีนี่
เพิ่นก็ฝัน
อันซื้ออันพวงมาลัยอันบักใหญ่มาให้เพิ่นก็ทองหยิบ
อ๋
อืม
ทองหยอด
อ
อืม
กับข้าว
ครับ
นั่นน่ะ
แกงขนมผู้เฒ่านะ
โอ้ใจเป็นหยังเพิ่นดีใจเนาะ
เออ
เฮ้ย ดีใจแฮงเด้ออืม
คุยกับแม่ใหญ่ซื่อๆเด้บางทีคนกิ้งลูกแล้วบัดนี้
อืม อืม
อันแม่ใหญ่ฮอดมือไหวซื่อๆอันนี้เพิ่นเด้อเพิ่นได้ยินเพิ่นละท่วง
อืม อืมท่วง
เอ
คือ
แล้ว
อ
บ่ลูกอีนี่เพิ่นสิว่าที่เพราะว่าสองคนนี่ลูกแล้วนะ
บ่อยู่ได ท่วง ได้ยินเบิด
ครับ
ไผเว้าหยังรู้เบิด
ทองคนลูกเลย
ครับ
หูเบิดเว้า
อ
บ่ก็ยัง
เว้า
ืม
ว่าอั่น
หูเบิด
พวกมาหลายๆคนนั่นรู้เบิด อืม ผู้ซื่อบ่ซื่อก็มี
พวกที่มาในรถหมู่บ้าน
อ
อืมื
ม
แล้วว่า
ครับผม
รู้ยายรู้
โอ้
อ๋อ
ว่านนี่บ่
โอ้มา
มื้อวาน
มานำกันผู้ซื้อก็มีผู้บ่ซื้อก็มี
มี
แม่น
อืม
อืม
มันสิมี
เชื่อยายก็เชื่อบ่เชื่อก็แล้ว
มัน มันก็เป็นเรื่องธรรมดาละครับเนาะ
เชื่อล่ะเนาะเป็นหยังสิบ่เชื่อ
อืม
ท่านผู้ชม
สังเกตผู้หนึ่งเนี่ยมันสิมีต่างๆอยู่ที่ละ
แล้วว่า
อืมอ๋อ
มานะแล้วก็ จังใดล่ะมันก็บ่ว่าเขาเจ้าดอก
อืม
แต่ว่าทั้งนี้ก็ให้เสมอต้อนรับเสมอสินะ
ครับเนาะ
ต้อนรับเบิดซุคนนั่นล่ะ
มีหยังให้เขาเจ้าไป
เฮาเฮาเป็นคนให้ดีที่สุดเนาะป่าเนาะ
อีหลีแล้วป้านี่ให้
เราให้เขาก่อนเพื่อเราจะได้รับ
ให้ แถวนี้ให้ทั้งหมดเลย
เอาเรายังว่าอย่าแพง
กับเขาวนี่ ให้
ครับ
คันมีละให้
แต่เบิ่งอัน
ให้อีหลี
อืม
ปัน
โซลีกันเนาะ
แล้วแต่เขาสิให้เฮาบ่ให้ตรงนอก
ว่า
ก็
ตรงนั้นก็บ่ว่ากันเนาะคุณ
เฮ็ดจังได
บ่
สิ
ยายเนาะ
ว่า
มีเงินไปจ้างหมอธรรมมาเอาคุณตา
บ่ว่า
อืม
คุณยายย้ายขึ้นย้ายลง
แล้วแต่เขาตัวนั้น อย่าบ่ว่า
คุยกันเพิ่นได้ยิน
เออ ที่แรก
เข้าฝันแม่ใหญ่
ป้าว่าสิไปเอาไผ
อืม
บ่ต้องไปเอาผู้ใดมาตอนแรกว่าสิให้พ่อเทืองหานั่น
นอ ไปเอาหยังพุ่นน่ะ
อืม
นะ
ครับ
เออ
บ่ต้องลูกเพิ่นว่า
อันเงินก็บ่มีก็เว้ากันแม่นบ่ล่ะ
เออ
บ่ต้องไปหาไผเจ้าของที่เว้าเอาแล้วว่า
เงินมันบ่มี
โอ
แล้วมาสั่ง้เลย
เชิญแม่ขึ้นแม่ก็
บ่ต้องบ่ต้องแล้วว่ะ
บ่ต้องก็เลยเฮ็ดตามเพิ่นนี่นั่น
แม่ก็ขึ้นเลย
เพราะว่าแม่เคยอยู่อยู่แล้วบอกว่า
อ๋อ
เฮ็ดตามเพิ่น
ขึ้นหันคืนนี่ตั้งน้ำหม้อขึ้นแล้วก็เอา
อืม
เพิ่นสั่งบ่ได้ไป
ขึ้นก็แล้วแล้วว่ะ
เออ
ครับ
ว่าสิบอกเพิ่นเทื่อไปหาคนนะ
ที่แรก ป้าก็คิดว่าเอ๊ะไปเอาไผนอ
หาหมอ
เพิ่
แม่นบอก
ธรรม
ครับ
นเพิ่น
ก็คิด
อืม
เพิ่นได้ยินคุยกันยามมื้อแลงหาแม่ใหญ่แล้วบัดนี้ไม่ต้อง
บ่เป็นหยังลูกบ่เป็นหยังแล้ววะ
อ๋อเพิ่นบอกมาเลย สั่งมาเลย
แม่นแม่มันเสียเงินลูกก็บ่มีเงินแล้วว่ะ
ให้ผู้เจ้าของที่นี่
อื ม
เฮ็ดจังซี่ล่ะแล้ววะ
เชิญ
ครับโอ้เพิ่นเป็นคน
นะโม
ตั้งนะโมพุละตั้ง
ง่ายเนาะ
ง่าย
กันขึ้นเลย
เพิ่นเป็นคนง่ายเพิ่นเป็นคนใจบุญให้ให้คนอื่น
ใจบุญ
บ่ยาก
อีหลีตัวนี้เนาะ
บุญให้
ใจบุญน่ะเนาะเผื่อแผ่
เพื่อแผ่
ก็ย้อนเนาะท่านผู้ชมเนาะ
ทำบุญขนาดใดอืมเฮ็ดบุญ
อืม
อืม
ก็จะเป็นความประสงค์ของเพิ่นคือว่าล่ะครับท่านผู้ชมคันเพิ่นบอกว่า
ก็แม่น
คันถือเลขน้ำเล่าน่ะมีแต่แจกผู้เฒ่ามากผู้ละสองร้อยสามร้อยให้
เจ้าของที่สามารถเอาขึ้นได้เฮาก็ขึ้นได้เนาะ บ่ยาก อืม
ยายนี่บ่คันถูกเลขผู้นั้นผู้นี้ให้
อืม
ลูกหลานมามันหมด
อืม
พี่เยเพิ่งหันแล้วแจกคุณพันธ์
ครับ
อืม
โอ้
บ่บ่ใส่ย่อยเด้อร้าน
อืมเกี่ยวบ่เหลือก็ช่าง
บ่แม่นใช่ย่อยเด้อนี่
ลูกไผ่พันลูกไส้พันหลานเตยหลานไป
อ่ะ
อืม
ยังสิบอกแล้วครับท่านผู้ชมตัวเลขก็ยังพอได้ได้เด้อครับท่านผู้ชม
คุณ ได้หลายได้หน่อยแล้วก็แจก
ฮอดใกล้มื้อมันก่อน
ที่คุณยายบอก ว่าถ้าใกล้มือ
เออฮอดมือย่าน
อืม
ถ้าใกล้มือมาแล้ว
ย่านเทีย
ถ้าว่าเพิ่นบ่มาบอกก็น่าจะเป็น
คันบ่ ก็ ตัวนี้ล่ะ
303 หรือว่า 300
อืม
เพิ่นบ่เว้า
นี่แหละครับ
นี่ล่ะ
เนาะ
ให้หมุนเอาตัดไปตัดมาเนาะส่วน
อืม 4114ซื้อเลย
ส่วน 40 กับ 41 นั่นก็เป็นล่างครับ
เออ
ผมเพิ่น
อืม
เออ
สามตามาบอกแล้วครับเนาะวันนี้พอเที่ยงจะพาท่านผู้ชม
ซื้อ อืม
ไปเบิ่งสิว่าคุณยาย
บ้านใหม่
เอาเพิ่น
เพิ่น
เพิ่นน่ะ
ขึ้นบ้านใหม่
อืม
แม่นครับไปเบิ่งบ้านใหม่อีกครั้งหนึ่งเมื่อวานก็ไปแล้วล่ะครับเมื่อวานก็ไปแล้วเนาะครับเนาะพอเที่ยงก็ย้ำอีกครั้งหนึ่งคืออันนี้เป็นธูปเสี่ยงทายครับ
บ้าน
ยังบ่แม่นความฝันหรือว่าเป็นพระภูมิเจ้าที่อยู่นี่เพิ่นไปบอกคุณยายเนาะถ้าพระภูมิเจ้าที่หรือว่าเพิ่นสามตาอยู่นี่ไปบอกคุณยายคุณยายก็ต้องบอกพอเที่ยงแน่นอนครับ ผม อันนี้จะเป็นตัวเลขของธูปเสี่ยงทายท่านใดที่เขามาเบิ่งคลิปนี้แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้ช่องสตาร์ดาชาแนลนี้นะครับท่านผู้ชมเพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปเนาะคลิปนี้พอเที่ยงขอตัวลาไปก่อนครับพอกันใหม่คลิปหน้าขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญ คิดหวังสิ่งใดขอให้ได้สมดังปรารถนาคิดเงินอะไรเงินคิดทองอะไรทอง ให้เจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานมีกินมีใช้ตลอดปีตลอดไป ไปละครับ เดี๋ยวรอครับต้องรออีกสักหน่อยครับ ผมเพราะว่าต้องรอเบิ่งวันที่สิบห้า คืนวันที่สิบห้าเช้าวันที่สิบหกเนาะ
ค่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้นะคะ มินก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ก็อย่างที่คุณพ่อว่านะคะว่าเลขคุณยายนะคะ ก็ต้องรอวันที่สิบห้านะคะท่านผู้ชมรอติดตามกันต่อไปนะคะ ว่าจะเป็นยังไงเนาะท่านผู้ชม
ไม่มีไม่ขีดเราก็ไม่มีขีดได้ผมไป
สำหรับคลิปนี้นะคะ มินก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ